สวัสดีครับ ผมภากรขุนภาษี Product Expert จาก Suanluang Autohaus ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเซตหรือ Memory เบาะที่ถูกต้องสำหรับรถ Mercedes-Benz กันครับ โดยตัวรถ Mercedes-Benz ครับ เราสามารถ Memory ได้ สาม ตำแหน่งด้วยกัน หนึ่ง ก็คือตำแหน่งเบาะ สอง คือตำแหน่งกระจกมองข้าง สาม คือตำแหน่งของพวงมาลัยครับ โดยวิธีการ Memory ครับ เราปรับตำแหน่ง สาม อย่างนี้ให้เรียบร้อยครับ โดยปุ่มสวิตช์ Memory จะอยู่บริเวณปุ่มสวิตช์ปรับเบาะครับ จะมีปุ่ม M และหมายเลข หนึ่ง สอง สาม หมายความว่าเราสามารถ Memory ได้ สาม ตำแหน่งด้วยกัน วิธีการ Memory ครับ ให้เรากดปุ่ม M ค้างไว้ และตามด้วยหมายเลข จะมีเสียงร้องตืดหนึ่งครั้งแบบนี้ เป็นอันสิ้นสุดการ Memory เบาะครับ หากเราต้องการเรียกใช้งาน Memory เบาะครับ เราสามารถกดหมายเลขที่เรา Memory ไว้ค้างไว้ได้เลยครับ จนกว่าตำแหน่งเบาะตำแหน่งพวงมาลัยจะกลับเข้าตำแหน่งเดิมครับ แล้วในส่วนคลิปหน้าครับ ทางทีม Product Expert จะมาแนะนำออปชันหรือฟีเจอร์ไหน ฝากทุกท่านกดติดตามกดรับชมพวกเราได้ที่ Facebook Benz Suanluang Autohaus ในส่วนของวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ